สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
และดิฉันเวนิกาวิชัยวัฒนาค่ะ เราพบกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
เอาไปฟังนะคะความเห็นของนักมัคคุเทศก์ชาวไทยที่ทำงานในพม่าบ้างดีกว่าว่าสำหรับมัคคุเทศก์เองแล้วเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
ขึ้นหนึ่งละค่าโรงแรมแพงขึ้น ค่าทัวร์แรกๆเนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่โอเคคนไทยไม่ว่าระดับกลางๆสามารถที่จะนอนพักห้าดาวได้ทานอาหารห้าดาวได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ละ ได้แค่สามดาวยังไม่สามารถทำได้ อ่ามันจะเพิ่มมากขึ้นราคาจะแพงมากขึ้น ราคาโรงแรมสองปีนี้กระโดดมาหลาย step มากค่ะเอ่อนี่อย่างง่ายๆเลยนักข่าวเวลาพานักข่าวมาทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครก็ตามที่มาถ่ายวิดีโอรายการอะไรต่างๆสามารถที่ถือกล้องวิดีโอใหญ่ๆมาเก็บภาพสวยๆได้ง่ายขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องกลัวแล้วสามารถที่จะคุยกันได้โดยไม่ต้องระแวงว่าเฮ้ยวันนี้จะไปแตะเรื่องการเมืองเขาไหมหรือไปแตะอะไรเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งที่ตอนไปแล้วก็ไปสัมผัสเห็นขึ้นมาสะดุดตาเหมือนกันนะมีไม่เยอะแต่ว่ามีให้เห็นตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม จริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนที่พม่าไม่ได้มีตู้
อืม
เอ ที เอ็มนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หรือว่าตู้กดเงินสดเนี่ยประมาณสองปีแล้วที่ว่าเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่าคนพม่าก็ไม่นิยมหรอกนะคะเพราะว่าค่าธรรมเนียมคุณ
เพราะอะไรคะ อืม
ค่าธรรมเนียมในการกดอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นต่างธนาคารต่างสาขา
ต่างธนาคารค่ะ
สิบบาท สิบห้าบาท
อ่ะสิบบาทห้าบาทหรือว่าถ้าต่างข้ามจังหวัดเนี่ยก็สามสิบบาทบ้างหรือว่าห้าสิบบาทนี่คือเต็มที่แต่ของที่พม่านะคะถ้ากดเงินสดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่
ห้าพัน ถึง หกพัน จาร์ดซึ่งก็คือประมาณสองร้อยบาท
อืม
ค่ะ
เยอะมากนะก็เลยทำให้คนพม่าเนี่ยไม่ได้นิยมเรื่องของการใช้ตู้
เยอะอยู่
เอ ที เอ็ม ก็อาจจะใช้ในช่วงของเวลาที่จำเป็นเท่านั้นจริงๆนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าจะพาไปดูความเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นในเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมบ้างดีกว่าโดยเฉพาะกับศรัทธาในพระพุทธศาสนาตอนนี้ยังเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
ก็มาพม่าทั้งทีนะคะดิฉันก็ไม่พลาดละค่ะที่จะมาสักการะนะคะพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองค่ะถือว่าเป็นศูนย์รวมใจของชาวพม่าเลยนะคะมาที่นี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเนื่องจากวัฒนธรรมของต่างชาติเนี่ยที่เข้ามามากขึ้นนะคะหลังจากเปิดประเทศก็เลยทำให้มีภาพหนุ่มสาวพม่าที่เคยนุ่งสรงแล้วก็ผ้าสิ้นเนี่ยหรือว่าที่หลายคนเรียกรวมกันนะคะว่าลงจีนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงสรงอย่างเดียวภาษาพม่านี่ก็จะเรียกว่าปะโซนะคะส่วนผ้าสิ้นก็จะเรียกว่าทะเมงค่ะอืมซึ่งก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์นะคะของพม่าที่เราก็เห็นกันชินตาค่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะเพราะว่าถ้าดูจากในภาพคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าหนุ่มสาวก็เริ่มใส่กางเกงยีนนะคะใส่กระโปรงที่เป็นการแต่งตัวเสื้อผ้าตามแฟชั่นกันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงในอีกมุมหนึ่งนะคะของเรื่องของสภาพของอะไรความคิดต่างๆของคนในพื้นที่นะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยค่ะคือศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ยังมั่นคงอยู่ค่ะภาพของชาวพม่านะคะที่มานั่งวิปัสสนานั่งสวดมนต์ไหว้พระกันตามมุมต่างๆในเจดีย์ชเวดากองเนี่ยถือว่ายังเป็นกิจวัตรของชาวพม่าค่ะที่มานมัสการกราบไหว้กันนะคะเป็นครอบครัวนะเรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เห็นทั้งตลอดทั้งวันแล้วก็เห็นได้ทุกวันเป็นกิจวัตรจริงๆนะคุณไม่ใช่ในตามเทศกาลต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่มานมัสการกราบไหว้กันแล้วค่ะร้านรอบๆเจดีย์นะคะก็ยังมีการมานั่งพักนะคะแล้วก็รับประทานอาหารกันด้วยแบบนี้ค่ะจะมีให้เห็นในในศาสนสถานในหลายๆที่เลยนะคะอืมก็จะเป็นการที่ชาวพม่านะก็จะนำปิ่นโตค่ะผู้ปิ่นโตมานั่งล้อมวงกินข้าวกันแล้วก็เพราะว่าหากเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อข้าวนอกบ้านเนี่ยนะคุณจานหนึ่งเอาเป็นว่าแค่ข้าวกับไข่เจียวธรรมดาเนี่ยก็จานละสี่สิบบาทแหละแล้วก็ถือว่าราคาสูงถ้าเกิดว่าเทียบกับค่าค่าครองชีพขั้นต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละก็เลยถือว่าเป็นอีกกิจวัตรน่ารักน่ารักนะของชาวพม่าที่ทำให้เราเห็นถึงความผูกพันแล้วก็ของคนในครอบครัวด้วยนะแล้วก็เป็นวิถีที่ที่ถือว่ายังคงทำกันอยู่สืบเนื่องมาไม่ว่าสภาพอื่นๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ตามอืม
ค่ะ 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 อา แต่ว่าดิฉันอยากรู้ในมุมมองของนักท่องเที่ยวบ้างว่าเขารู้สึกยังไง
อืม
แล้วเคยมีคนที่มาก่อนหน้านี้และมาตอนนี้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า
ได้เพราะว่าไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยที่เคยมาเยือนพม่าค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปดูในมุมมองของเขากันบ้างค่ะ
ค่ะ
Uh, changing is the situation of the cars, uh, of the traffic. First, we have seen very old B W V. You see, no, you don't know.
ก็สองนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันนะคะก็บอกเขาว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวพม่าสามครั้งแล้วนะคะคุณเวนิกาคุณอภิยาคะ
The uh,
ค่ะ
ครั้งแรกก็เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของรถยนต์เก่าๆอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะคะรถแท็กซี่ก็ใหม่แล้วก็ใหญ่โตขึ้นมากค่ะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่นักท่องเที่ยวเห็นชัดๆเลยนะแล้วก็เหมือนจะเป็นอุปสรรคด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของเม็ดเงินในการใช้จ่ายนี่แหละค่ะอย่างโรงแรมที่เคยพักปีหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยราคา ยี่สิบ เหรียญสหรัฐนะคะปีนี้กลับมาที่เดิมห้องแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่ขึ้นเป็น
ค่ะ
ห้าสิบ เหรียญ
โอ้ก็เป็นเท่าตัวเลยเนาะค่ะ
ถือว่าขึ้นเท่าตัวก้าวกระโดดเลยนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นความประทับใจที่แหมไม่เปลี่ยนเลยไม่ว่าจะมาพม่ากี่ครั้งก็ตามนะคะก็คือความน่ารักของชาวพม่านี่แหละนะคะไม่ว่าจะไปกี่ที่ไปที่ไหนก็ตามหรือว่าไปทุกครั้งก็ยังคงเป็นมิตรนะที่ดีเสมอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
ที่รู้สึกสะดุดใจก็คือว่าจำนวนคนที่นุ่งสโลงน้อยลงทุกที นะฮะแล้วก็แต่ก่อนนี่กินหมาก เดี๋ยวนี้เหลือแต่คนแก่ค่ะ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราก็จะเสียดายก็เสียดายว่าเขาเคยสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันก็ดีใจที่ทุกคนมีแค่มีเสรีภาพในการแสดงออกและการเลือกนะคะถ้าเป็นถ้าพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย แต่ก่อนไปถามอะไรนี่นะ อย่างไกด์นี่จะแบบเฉไปเรื่องตลกเรื่องอะไรเลย แต่ตอนนี้เขาตอบนะ ก็ตอนเราก็คงเคยได้ยินว่า เออ ถ้าจะพูดถึงองซานซูจีต้องบอกว่า The Lady ชื่อหนังไงใช่ไหมห้ามพูดชื่อโดยตรง ซึ่งเดี๋ยวนี้ไปดูในตลาดนะ จะมีโปสเตอร์ มีพวงกุญแจ มีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องของการเมืองนี่ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆเหมือนกันอย่างฉันเนี่ยได้ไปเดินตลาดสกอตหรือว่าเรียกว่าตลาดองซานนั่นเองนะคะที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ รู้สึกว่าจะอยู่บนตรงถนนสายองซานซูจีเลยค่ะ
ใช่คือหลายหลายหลายคนเนี่ยพอได้ไปที่ตลาดเนี่ยก็จะเห็นแน่นอนว่ามีผลงานศิลปะเยอะมากเป็นตลาด่
อ่าใช
ที่รวบรวมผลงานศิลปะเอาไว้นะคะทั้งเรื่องของการนำเอาอัญมณีที่เป็นขึ้นชื่อของชาวของพม่าเนี่ยมาทำเป็นผลงานศิลปะหรือว่าภาพ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
painting ต่างๆของศิลปินเยอะมากนะถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนที่อาจจะชอบช้อปปิ้งนะคะต่างหากที่อยากจะซื้อธนาคารไว้สำหรับทาหน้าอ่ะก็มีนะหรือว่าอย่างบางคนที่ช้อบผลงานศิลปะก็ไปดูได้ด้วยเหมือน
อืมค่ะ ก็ไปดูได ค่ะ
ค่ะ
กันนะคะอืม
ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไกด์สำหรับการไปพม่าเนี่ยสำคัญมากๆเลย
อืมอืม
เพราะว่าไม่ใช่แค่นำเที่ยว
ใช่
แต่ว่าต้องบอกให้รู้กฎระเบียบด้วย คุณจะพูดอะไรได้ไม่ได้หยิบอะไรขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ถ่ายภาพได้ไหม เพราะฉะนั้นไกด์เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คงน่าจะทำงานแบบสบายๆขึ้นแล้ว
ใช่อย่างตอนที่ไปเนี่ยก็ไกด์เองก็จะบอกเราเหมือนกันว่าเนี่ยถ่ายภาพได้เยอะขึ้นนะสามารถที่จะนำกล้องวิดีโอไปถ่ายตามท้องถนนได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปบันทึกภาพเจ้าหน้าที่เขานะ อย่าไปบันทึกภาพสถานที่ราชการนะ
อืม
เพราะว่ายังเป็นสิ่งที่ห้ามอยู่
ค่ะ
เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไม
อ่า
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความที่อาจจะยังไม่คุ้นชินของชาวพม่าด้วยในบางบางบางเรื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอาจจะยังต้องขอสงวนกันเอาไว้ก่อนในเรื่องแบบนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าหลายเรื่องเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดไปเนาะก็คืออย่างเรื่องของการสร้างอาคารสูง แต่ก่อนเนี้เราจะเห็นว่าที่ที่พม่าเนี่ยอาคารจะไม่ได้สูงมากนักใช่ไหมคุณเพราะว่ามีการจำกัดความสูงของอาคารเนี่ยไม่ให้สูงเกินเจดีย์ชเวดากอง
อ๋อค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะใช
นะคะ แต่ว่าต่อนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้จำกัดเรื่องแบบนี้แล้ว
อืม
แต่ว่าจำกัดเป็นว่าถ้าสูงเกินกี่ชั้นดิฉันจำไม่แน่ใจว่าสูงเกินหกชั้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีการทำลิฟต์
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อ่าก็จะต้องมีการทำลิฟต์ขึ้นมานะคะ จะจะไม่ได้จำกำหนดเรื่องแบบนั้นแล้ว
ค่ะ
ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยคือการซื้อที่ดินในพม่าเนี่ยราคาสูงมาก
ราคาสูงขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
สูงมากค่ะสูงมากอย่างเช่นแค่ซื้อคอนโดมิเนียมนะสำหรับการอาศัยอยู่เนี่ยก็ห้องหนึ่งเนี่ยสี่ล้านห้าล้านเลยนะ
อืม
อืมราคา
บาทนะ
อืม
สูงจริง
ค่ะค่ะ
บาทค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นราคาสูงมากๆอะค่ะสำหรับเรื่องของที่ดินต่างๆการใช้ที่อยู่อาศัยต่างๆอืม
อ้อ คือดิฉันว่าตึกสูงที่ต่อไปถ้าจะเห็นน่าจะเป็นพวกของโรงแรม
ใช
ก็น่าจะได้เห็นโรงแรมหรูๆหรือว่าตึกสูงๆมากขึ้น
่ อืม
แต่ว่า ก็จริงๆชอบเรื่องของอาหารหรือว่าธุรกิจท้องถิ่นมากกว่า ซึ่งถ้าการเปิดประเทศแบบนี้ไม่รู้ว่าถ้าไปรอบหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นที่รู้จักเข้ามามากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำให้บรรยากาศที่เราเคยเห็นเนี่ย
จะยังได้เห็นกลิ่นอายแบบ
อืม
ใช่เพราะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยนั่งแท็กซี่ที่คุณการดาบอกว่าเก่านักเก่าหนา
เดิมๆอยู่ไหมอืม สงครามโลกครั้งที่สอง
คุณเคยแล้ว
แต่
ค่ะ
ใช่ไหมดิฉัน
ดิฉันชอบมากเพราะดิฉันต้องดึงประตูเอาไว้ตลอดเวลาเพราะว่ามันจะเปิด
แล้วทุกคนก็จะบอกว่า
แต่มันเป็นเสน่ห์
เวลาเท้าที่วางก็จะต้องวางแบบเบาๆเพราะด้วยความ
ค่ะ
ค่ะ
ที่กลัวเหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่าบางคันเนี่ยข้างล่างเนี่ยพื้นเกือบจะโบแล้วนะ
อืม
อืม
แต่มันจะทำให้พวกเราสามัคคีคือนั่งรวมตัวกันแล้วมีความสุขและมีการต่อรองราคาเพราะว่าไม่มีมิเตอร์
อืม อืม เนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่าเห็นได้ชัดคืออย่างคุณอภิยาเนี่ยไปก่อนหน้าที่จะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างดิฉันเนี่ยไปหลังจากความเปลี่ยนแปลงแล้วดิฉันแทบไม่เห็น
ค่ะ ดิฉันไปก่อนหน้านั้นสองปีพอดิบพอดีเลย
อ่าดิฉันเนี่ยแทบไม่เห็นแล้วแบบนั้นดิฉันไม่มีโอกาสนะได้นั่งรถแท็กซี่แบบคุณอย่างนี้นะคะเออ
ค่ะ ขอบอกว่ามีความสุขนะคะอ่า
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนักท่องเที่ยวคือตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไทย
ค่ะ
สนใจไปเที่ยวพม่ากันมากขึ้นแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องของเงินนะที่จะเป็น
ค่ะ อ่ะ
pocket money ติดตัวไปต้องนำไปเยอะนิดนึงอย่างที่บอกว่าโรงแรมตอนนี้ก็ระดับที่ว่าหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยยังไม่ค่อยมีให้เห็นจะเป็นส่วนใหญ่ก็สามดาวสี่ดาวห้าดาว
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งราคาสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเช็คเงินในกระเป๋ากันนิดนึงนะก่อนจะเดินทาง
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านประเทศนี้ซึ่งการลงทุนตอนนี้ถือว่ากำลังเข้าไปเยอะเป็นที่น่าจับตามากๆนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ อืม ซึ่งปีนี้จะเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพซี
ซี
อา
เกม
เกมเดือน
ซีเกมนะแล้วก็ปี
ด้วย
ธันวาคมด้วย
หน้าก็จะเป็นประธานอาเซียนด้วยน่าติดตามมากๆอืม
อ่ะ ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสามารถแนะนำติชมนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด ค่ะ อีเมล art club at thaipbs dot or dot th นะคะหน้าเพจ Facebook ของเราพิมพ์คำว่าไทยบันเทิงไทย พี บี เอส ค่ะวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ